สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะอ่าขอมีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่ะ อี พี นี้นะครับเป็นพระชุดใหม่เลยนะครับพี่เพิ่งได้มาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับนี่เห็นไหมอ่าวันนี้ครับจะเป็นชุดพระลงรักนะครับอ่าลงรักอ่าปิดทองแบบนี้เลยนะครับอ่าเนื้อหานี่เนาะจะเป็นวัดระฆังเลยนะครับพี่ๆอ่าเนี่ยครับอันนี้ก็ได้มาจากอ่าบ้านลุงที่อยู่อุตรดิตถ์นะครับนะอ่าบ้านลุงที่อยู่อุตรดิตถ์ก็ที่หายหายไปหลายวันเนาะก็พอดีไป อ่า ไปทำธุระเนาะก็ไปพาครอบครัวไปเที่ยวมาเนาะอ่าพักผ่อนกันบ้างนะพี่นะอ่าพักพักผ่อนกันบ้างนะครับ อ่านี่องค์ที่หนึ่งนะครับอ่าขากลับแวะอุตรดิตถ์ก็เลยอ่าแวะบ้านลุงสักนิดนะครับก็ได้ของติดไม้ติดมือนะครับอ่าได้ของติดไม้ติดมือพอดีไปเที่ยวทางแถวภาคเหนือมาเนาะ อ่านะครับองค์นี้จะเป็นอ่าพิมพ์ใหญ่นะครับนะเกศทะลุซุ้มเลยเนาะแล้วก็ลงรักนะครับอ่าลงรัก นะครับ อ่าเนี่ยครับโอ้โหเนื้อหาสวยมากเลยนะครับเนื้อหาหนึกนุ่มด้วยนะครับพี่ๆเนื้อหาหนึกนุ่มนะครับนี่ครับอ่าครับลงครับรัก อ่าวันนี้ก็จะเป็นพระเนื้อหาแบบมีค่าอ่ามีการลงรักมานะครับอ่าลงรักปิดทองเนาะ อ่าส่วนด้านหลังครับจะเป็นหลังเรียบนะครับอ่านี่มีรอยปูไต่ด้วยนะครับ อ่ามีรอยปูไต่ด้วยเนาะ อ่าแล้วก็เน้นย้ำนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะอ่าถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับรายการที่หนึ่งครับอ่าวันนี้องค์ละสี่ร้อยบาททุกรายการเลยต่อไปครับรายการที่สองครับอ่าวันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ครับอกวีเกตทะลุซุ้มเลยเนาะ อ่าเนื้อนุ่มๆเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับมีปิดทองมาด้วยนะครับนี่ครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับอ่าเกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยนะครับ อ่ามีคราบลักองค์นี้สันแข้งค่อนข้างคมเลยนะครับอ่าสันแข้งคมดีเนาะ อ่าลักนี่จะอ่าติดกับเนื้อพระเลยนะครับนะลักนี่จะติดกับเนื้อพระเลยเนาะ อ่าองค์นี้มีใบหูด้วยนะครับนะองค์นี้มีใบหูชัดเจนนะครับ อ่า นี่ครับโอ้โห ขอบตัดครูดย่นสวยๆเลยนะครับเนาะอ่าขอบตัดครูดย่นสวยๆเลยนะครับ อ่าวันนี้มีมาสิบองค์เองนะครับเนาะอ่าเพราะว่า มีน้อยนะพี่นะของอ่าของที่มักก็จะมีน้อยหน่อยนะครับเนาะชุดนี้นะครับนะได้มาสิบองค์นะครับ อ่าองค์นี้รายการที่สองครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ อ่าถ้าพุทธศิลป์นี่ก็จะเรียกว่าพุทธศิลป์อ่าสุโขทัยเนาะอ่าเพราะว่าเกศทะลุซุ้มนะครับ อ่าส่วนด้านหลังครับพี่อ่ามีเป็นหลังเรียบเนาะจะมีรอยยุบรอยย่นบางที่นะครับ อาจจะมีรอยยุบรอยย่นบางที่นะครับ เนี่ยครับอ่ามีคราบลักนะครับโอ้โหเป็นแผ่นเลยเนาะนี่เกศองค์นี้ทะลุซุ้มครับ อ่านะครับมีใบหูชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่ามีใบหูชัดเจนนะครับ แล้วก็แผ่นทองเนาะอ่ามีด้วยนะครับพี่ๆแผ่นทองมีด้วยนะครับ อ่าเนี่ยครับสวยมากครับนี่สันแข้งเท้าคมเลยเนาะ อ่า นี่ครับขอบตัดนะครับนี่มีทั้งคราบลักนะครับคราบไข่เนาะอ่า มีทั้งคราบลักคราบไข่เลยนะครับ อ่านี่ครับ อ่านี่ด้านหลังก็เนี่ยครับยุบย่นแบบนี้เลยนะครับอ่ายุบย่นแบบนี้เลย อ่าองค์นี้รายการที่สามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับอ่านี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับโอ้โหดูคราบรักนะครับพี่ๆอ่านี่ก็คนสมัยก่อนเนาะการนิยมอ่าลงรักนะครับเพื่อถนอมผิวพระนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็พอถนอมเสร็จแล้วก็ปิดทองนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ อ่าเหมือนเรา ไปตามวัดต่างๆเนาะเวลาเราอ่า บูชาพระเนาะคือแบบเราไปไหว้กราบพระอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะมีพวกดอกไม้ธูปเทียนมีแผ่นทองนะครับนะให้ติดองค์พระนะครับเนาะ อ่านี่ก็เหมือนกันเลยนะครับเพื่ออ่าเป็นความเป็นสิริมงคลเนาะอ่า อ่าแปะทองเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับอ่าเสริมความเป็นสิริมงคลเนาะ อ่านี่องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อ่าหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆอ่าองค์นี้จะเป็นหลังเรียบเนาะอ่านี่คราบรักนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหพระสวยราคาหลักร้อยเลยนะครับ อ่ารายการที่สี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับ อ่าองค์นี้ครับเกศทะลุซุ้มครับอ่านี่ครับลักเข้มๆเลยนะครับองค์นี้ลักเข้มดีเนาะอ่า เกศทะลุซุ้มนะครับอ่าองค์นี้เกศทะลุซุ้มครับพักก็กลมเป็นผลมะตูมเนาะมีใบหูด้วยนะครับองค์นี้มีใบหูชัดเจนนะครับ เนี่ยครับดูครับคราบลักนี่โอ้โหเก่าๆเลยนะครับ พวกคราบฝุ่นคราบหิ้งเอ่ยนะครับเนาะ อ่า นี่ครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ขอบตัดครูดย่นนะครับอ่าขอบตัดครูดย่น อ่ากายภาพพระเนาะก็อมน้ำมันตังอิ้วหน่อยๆนะครับเนี่ยจะออก อ่าน้ำตาลอ่อนๆอยู่นะครับเนาะอ่าน้ำตาลอ่อนๆนะครับมีความนุ่มอยู่นะครับพี่ๆอ่ามีความนุ่มอยู่เนาะ อ่าองค์นี้รายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับ อ่าพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับเนาะอ่า นี่จะลงรักมาสวยๆเลยนะครับอ่า นี่ครับอ่ามีปิดทองนะครับมีปิดทองมาด้วยนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์คมดีเนาะใบหูค่อนข้างชัดเลยนะครับองค์นี้ครับอ่า ใบหูค่อนข้างชัดเลยนะครับ นี่ครับขอบตัดครูดแบบนี้เลย อ่า ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับที่มีรอยยุบรอยย่นบ้างเนาะอ่า ตามกายภาพความเก่านะครับอ่า อ่าเนี่ยครับโอ้โหดูคราบลักเนาะ แหมสวยธรรมชาติเลยนะครับ อ่ารายการที่หกครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์อ่าปกโพนะครับนะเป็นพิมพ์ปกโพเนาะ นี่ครับโอ้โหคราบลักนะครับ อ่า ลงรักปิดทองสวยๆเลยนะครับ บอกเลยว่าอ่าของดีๆนี่มีมาน้อยมากเลยนะพี่เนาะโอ้โหผมนี่ อยากได้มาสักยี่สิบสามสิบองค์นะครับแต่เสียดายนะพี่นะ นะครับมีมาสิบองค์เองนะครับอ่ามีมาสิบองค์เองนะครับ เดี๋ยวองค์นี้จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับอ่าพิมพ์อ๋อขออภัยครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ อ่าพิมพ์ปกโพวัดระฆังเนาะนี่ลงรักมาเหมือนกันนะครับพี่ๆอ่าลงรักมาเหมือนกันเลย นี่ครับโอ้โห อ่าด้านหลังนะครับ อ่ารายการที่เจ็ดนะครับนะองค์นี้รายการที่เจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับอ่าพิมพ์ลุงพุธเนาะ นี่ครับโอ้โหนี่มีคราบลักอันนี้ออกเขียวด้วยนะครับเนี่ย อ่าคลิปนี้ก็อาจจะไวหน่อยนะพี่นะเพราะว่าอ่า ผมอยากแยกเป็น อี พี เนาะก็มีหลายมีได้ได้มาหลายชุดอยู่นะครับ แต่ อี พี นี้ขอแยกเป็นชุดเนี่ยครับลงรักปิดทองเนื้อหาแบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับอ่าพิมพ์ลุงพุธเนาะ โอ้โหทั้งทองทั้งรักนี่ครับเก่าๆเลยเนาะ อ่าเนี่ยครับพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆอ่านี่มีคราบเขียวๆแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบตัดมีรอยครูดรอยย่นนะครับ อ่านี่ครับรักนะครับอ่า ตรงนี้รายการที่แปดครับรายการที่แปด ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่านี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์เอ่อเกศบัวตูมนะครับอ่าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนาะ อ่าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อ่าเนี่ยครับมีคราบลักมีปิดทองมาเนาะ อ่าเนี่ยครับ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เกศตูมใบหูชัดเจนเลยนะครับ อ่าคลิปนี้ก็อาจจะปิดไวหน่อยนะพี่น้องเพราะว่า อ่าบอกตรงๆเนาะอยากได้มาสักยี่สิบองค์เลยเนี่ยพี่ดูเนื้อหาอย่างนี้เลยนะ นะคือมี พวกคราบลักเนาะแล้วแบบปิดทองนะครับนี่อันนี้เหมือนลักจะออกทองทองเลยโอ้โหลักลักมีแบบนี้ด้วยนะพี่นะนี่เห็นไหม เนี่ยโอ้โหสีทองประกายเลยนะครับ อ่าสวยมากเลยนะครับพี่ๆ เนี่ยเหมือนเนื้ออะไรนะเนื้อเขียวๆว่าเนื้อเมฆสิทธิ์หรือเปล่าเนาะเนี่ยจะออกเขียวๆอมเขียวเลยนะครับ อ่าเนื้อสวยมากเลยนะครับ อ่าตรงนี้รายการที่เก้าครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับอ่ารายการที่สิบครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆบอกเลยว่าชุดนี้ก็เป็นพระเก่าเก็บเหมือนเดิมนะพี่เพราะผมนี่ชอบพระเก่าเก็บมากเลยนะครับ อ่ามาจากอุตรดิตถ์เลยนะพี่นะอ่าชุดนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหครับรักเนาะนี่ ครับรักคาบทองนะครับ พิมพ์ฐานคมพิมพ์ฐานคมเลยนะครับ อันนี้ขอบตัดครูดครูดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบเนาะ อ่า อ่าชอบถูกใจองค์ไหนติดกันเข้ามาได้เลยนะครับชุดพระลงรักปิดทองเนาะอ่ารายการที่สิบครับ นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ